สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ ในที่สุดนะจ๊ะ ตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็มาลงรูปสักทีนะจ๊ะ แบบน่ารักมาก หน้าสดเวอร์ แล้วทรงนี้คือแบบ เอ้ย มีความแบบ girl มีความ lady มีความ cutie <laughs> น่าหมั่นไส้ป้าแอดอะ แต่ว่าร้านที่น้องลิซ่าของเรากินในรอบนี้ดูชุดแล้วจะเป็นชุดเดียวกับที่อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นภาพที่น้องลิซ่าถ่ายคู่กับเจ้าของร้านแน่ๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าดูจากบริบทการนั่งเก้าอี้แล้วนั้น มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงว่าไม่น่าจะใช่เซลฟี่เพราะน้องลิซ่าปล่อยสองมือทำนู่นทำนี่ เอ๊ะนั่งคู่กับใคร พัฒนาการถ่ายรูปนะจ๊ะพ่อ F คือแบบว่าน่ารักมากแล้วน้องลิซ่าของเรา react ดูแบบมีความสุข มีความสดใส เสื้อสีเหลืองแบบเป็นสีที่ตัวเองชอบ แล้วก็เป็นสีที่แอดชอบมากๆด้วยนะจ๊ะ บวกกับความที่แบบว่าน้องลิซ่าของเราหน้าสดอย่างที่แอดบอกว่าทำให้น้องลิซ่าของเราดูเด็กลงไปมากมายก่ายกองจริงๆ ยิ่งภาพที่แบบปลายตานิดนึง เอียงคอนิดนึง เป็นไงคะพี่ๆขาอ่ะบางภาพก็เซลฟี่ แต่ภาพที่ไม่เซลฟี่นี่สิ อืมไม่รู้จะชมยังไงแล้วเนี่ยจ๊ะเนี่ยเอ้ยเขินโว้ย โดยเท่าที่แอดนะจ๊ะส่องภาพภาพหนึ่งที่น้องลิซ่าของเรามีการหันหลังเดินออกไปจากร้านเนี่ย น่าจะเป็นร้านอาหารอิตาลีอย่างแน่นอนนะจ๊ะทุกคนนะ แล้วก็มีความติดชายฝั่งชายทะเลอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ต้องบอกว่า feeling เนี่ยส่งมาถึงคนดูให้เราอิจฉาตาร้อนกันใหญ่เลยว่า เอ๊ะทำไมถึงหวานขนาดนี้ เราก็ไม่ได้กินของหวานเห็นกินอาหารทะเลนะจ๊ะ แต่ว่าดูเหมือนสีหน้าเหมือนกินของหวานดูเลยอะแก อันนี้แซวนิดนึง อารมณ์เหมือนเพื่อนแซวเพื่อนนะ อย่าคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ แอดเอาขำๆทุกคนพูดกันเองนะ ไม่ได้ไปพูดกับน้องลิซ่านะ แต่แบบเห็นภาพแล้วรู้สึกแบบ โอ๊ยเนาะดูเขาหวานทำไมเราต้องเขินแทนเขาด้วยจ้า ยิ้มสดใสขนาดนี้ใครนั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าน่ารักจังเลยนะเธอนะอ้อฉันไม่ไหวแล้วนะนะแล้วฉันอยากหอมแก้มหยิกแก้มเธอมากๆแล้วหนึ่งกลุ่ม <laughs> ทุกคน แต่จริงๆก็มีภาพของหวานหลุดมาเหมือนกันนะจ๊ะว่าเออมีของหวานน่ารักน่ารักเหมือนจะซื้อกลับบ้านหรือเปล่าด้วยเขียนว่า Pasticceria น่าจะเป็นไอศครีมนะทุกคนเนาะอุ้ยน่ากินเหมือนกันนะ ประเทศเขาเนี่ยทำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าลูกเลมอนแอดก็มองไม่ออก ใครเคยกินหรือใครเคยไปก็บอกบุญกันหน่อยนะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราไปกินบริเวณไหนนะ ส่วนอีกภาพนึงเป็นภาพน้องแมวที่แบบเป็นน้องแมวจรแถวๆนั้นที่นั่งอยู่คนเดียวเหงาๆแต่น้องลิซ่าของเราก็ไปถ่ายรูปมา ต้องบอกว่าแมวเนี่ยใช้บุญไปหมดแล้วนั่นเองทุกคน เออ ก็น่าเอ็นดูกันไปว่าน้องลิซ่าของเราเป็นทาสแมว พอเจอแมวที่ไหนไม่ได้จ้ะก็ต้องแวะถ่ายรูป และพอพูดถึงเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆนะจ๊ะน้องลิซ่าของเรากลับมาเกาหลีในครั้งนี้ก็น่าคิดถึงเหล่า love เหล่าน้องแมว L Family ของน้องนะจ๊ะ ก็กลับมาถ่ายรูปแบบจัดหนักจัดเต็มลง L Family ก็สามารถแวะไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะจ๊ะที่ ไอ จี ส่วนตัวของน้องแมวน้องหมาต่างๆของน้องลิซ่าของเรา โดยมีหัวโพสต์หนึ่งน่ารักมากๆเลยทุกคนแอดก็เอามาฝากกันเขาบอกว่าแง่ฉันคิดถึงแมวมีมบ้านนี้มากทั้งรัชทายาทโอ่งคอยาวพ่อลูกราชนิกูลแมวกาลี่อะไรเนี่ย <laughs> นะ โดยเฉพาะอีโก้ คู่อ้วนคู่ฮา My Main นะจ๊ะ ดูทรงคิดถึงแม่กันมาก กินประชดชีวิตอ้วนเอาอ้วนเอานะจ๊ะ Lalisa's Family นั่นเองทุกคน เออ ก็เป็นการหยอกเอินระหว่างแฟนคลับกับน้องแมวแล้วก็น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะ ว่าน้องลิซ่ากลับมาคราวนี้ก็น่าจะได้พักผ่อนมากขึ้น แล้วก็ได้อยู่กับน้องแมวน้องหมามากขึ้นในรอบนี้ ถึงบางทีก็จะพาไปเที่ยวบ้าง โดยเฉพาะน้องเลิฟเนี่ยไปบ่อยเหมือนกันนะจ๊ะ อืม อ่ะว่าไม่ได้ทุกคน ส่วนอีกเรื่องนึงอันนี้ก็หวีดไม่แพ้กันเพราะทางลาว Official ก็ได้ฤกษ์งามยามดีปล่อยภาพลุคใหม่ล่าสุดผมยาวไปถึงดาวอังคารของน้องลิซ่าของเราแถมชุดกับแขนขานี่แบบแซบยั่วๆบดๆมากตัวแม่มาแล้วหนึ่งนะจ๊ะ New Woman แล้วก็กำหนดเวลาอย่างที่พวกเรารู้กันแล้วว่าวันที่ สิบห้า สิบหก นี้ซึ่งเวลาประเทศไทยก็คือวันที่ สิบหก เวลา เจ็ดโมงเช้านะจ๊ะอย่าลืม ปรบมือควีนลลิซาของเรานั้นอัพงานไวมากและช่วงนี้นี่ปล่อยภาพจนฉันจะตามไม่ทันแล้วจ้าทุกคนตามทันไหมถ้าตามไม่ทันแอดก็จะพยายามตามไม่ทันนี่ก็มาสายนิดนึงนะหวังว่าจะไม่โกรธกันนะจ๊ะและอุ๊ยเกือบลืมไปนะจ๊ะเพราะตอนนี้มีการฉลองฉลองกันแล้วว่าช่องเรา Official มีวิวรวบรวมกันแล้วสูงถึงหกร้อยล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าเพิ่งเปิดช่องมาไม่นานเองนะทุกคนอุ๊ยวิวแรงจะพันล้านแล้วแก ปรบมือหลายทีแล้วนะ <laughs> อ่ะเราก็ยินดีกันต่อไปนั่นเองนะจ๊ะทุกคนนะแต่ก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาราตรีสวัสดิ์กันประมาณนี้หวังว่าน้องลิซ่าของเราจะอัพอย่างต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีงานที่ blackpink อะเนาะเราก็มารอชมกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียบายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า